โอ้โยโย่สวัสดีครับเอาล่ะนะครับนั้นนะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมเอาล่ะก็วันนี้เนี่ยมีอีเวนต์มาใหม่อีกแล้วโอ้โหเรือรบทรงอานุภาพอันนี้โอ้โหมาใหม่อะไรแต่ก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆก็มีแดนเนรมิตหลินหลางก็อย่าลืมมากดรับประจำวันกันนะแล้วก็คงวันนี้คงไม่ได้มีอะไรมากอันนี้ก็เหมือน ที่กดกันแล้วนะอย่าลืมทำนะครับแล้วก็มีรางวัลสะสมด้วยกดได้ความคืบหน้าก็ได้ปลาเพิ่มนะครับคำแนะนำของผมก็คือกดเล่นไปเลยไม่ต้องดองนะครับไม่ต้องดองปลานะครับกดเล่นไปเลยเพราะว่ามันแจกของได้ของได้ปลามาเพิ่มนะครับมันกดปุ๊บได้ก็ได้ปลามาเพิ่มอะไรก็กดไปมันได้ตัวเยอะนะครับ แต่ว่ามาดูกุดกิจนี้ดีกว่าเรือรบอานุภาพอะไรครับเนี่ยอันนี้มาใหม่อีกแล้วครั้งแรกเลยผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า น่าจะเกี่ยวกับจิตวิญญาณด้วยนะครับ เพราะว่าร้านค้าเนี่ยเห็นไหมเป็นจิต อุปกรณ์จิตวิญญาณอะไรทั้งนั้นเลย ระหว่างนี้เรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับดูแบบคนไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะครับ ดูวันนี้นี่น่าจะมี6วันนะเนี่ยครับ จะเริ่มการต่อสู้ในอีกโอ้2ชั่วโมงตอนเนี้ยน่าจะมี 5-6 วันนะแล้วก็มาอ่านเลยครับนี่ครับเงื่อนไขการเปิดนะครับผู้เล่นที่ถึงเลเวล120จะเข้าร่วมกองทัพแล้วสามารถร่วมกิจกรรมได้กองทัพที่มีพลังรบ รวมติดท็อป 4 ของเซิร์ฟนี้จะเข้าร่วมกิจกรรมโดยอัตโนมัติ กิจกรรมจะรวม 4 เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ติดกัน 1 กลุ่มข้ามเซิร์ฟเวอร์กองทัพที่ตรงกับเงื่อนไขทั้งหมดของกลุ่มข้ามเซิร์ฟเวอร์สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้โอ้ว้าว แล้วก็มาเวลากิจกรรมเปิดวันที่ 100 หลังจากเปิดเซิร์ฟครับกิจกรรมมีระยะเวลา 1 สัปดาห์7 วันและเปิดวนไปเรื่อยๆเหรอโอ้ หลังจากจำนวนวันเปิดเซิร์ฟครบที่กำหนดแล้วจะเปิดกิจกรรมครั้งที่ 1 เวลาตี 4ของวันอังคารแรกด้วยและสิ้นสุดใน 2 ทุ่มของวันเสาร์ โอ้ว้าว แล้วก็กติกานะครับในวันแรกของกิจกรรมเรือรบจะถูกจัดเรียงตามพลังรบ รวมของกองทัพจากนั้นจะจัดเรียงตามระยะทางรวมของกองทัพที่เข้าในกลุ่มข้ามเซิร์ฟแบ่งกลุ่มตามอันดับของกองทัพแต่ละกลุ่มมี2กองทัพ เมื่อเหลือเพียง1กองทัพสุดท้ายกองทัพนี้จะเข้าร่วมกลุ่มสุดท้ายเรือรบของกองทัพในกลุ่มเดียวกันสามารถออกปล้นใส่กันได้ หลังเริ่มกิจกรรมทุกวันนี่ครับตี 4ถึงเที่ยงนะครับช่วงประจำการของสมาชิกกองทัพในช่วงนี้ผู้เล่นสามารถเลือกตำแหน่งประจำการได้ผู้จัดการกองทัพ หัวหน้ากองทัพรองหัวหน้าผู้อาวุโสสามารถปรับแต่ง ประจำการของผู้เล่นได้ เนี่ยครับที่ไม่ได้ทำการประจำการภายในตอนเที่ยงนี้นะครับ สมาชิกที่มีพลังลบจากสูงไปต่ำจะถูกประจำการตามลำดับระยะทางจากสูงไปต่ำ และสมาชิกกองทัพไม่สามารถถอนตัวเองได้ต้องให้ผู้จัดการกองทัพเป็นผู้ปรับตำแหน่ง โอ้หลังสิ้นสุด และก่อนเริ่มช่วงการต่อสู้ลำดับประจำการเริ่มต้นจะถูกแรนดอมโอ้ มาค่อยๆค่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ หลังสิ้นสุดประจำการทุกวันก็คือเที่ยงถึง2ทุ่ม จะเป็นช่วงปล้นระยะทางของกองทัพผู้เล่นสามารถปล้นได้วันละ3ครั้ง refresh ทุกๆเที่ยง และจำนวนครั้งที่ใช้ไม่หมดจะไม่ทบยอดในวันถัดไป สมาชิกกองทัพที่ประจำการบนเรือ ที่สามารถปล้นได้ โอเคเพราะนั้นอย่าลืมเข้าประจำการนะ เนี่ยครับ ผู้เล่นกดปุ่มโจมตีเพื่อเข้าสู่การต่อสู้และปล้นระยะทางของผู้เล่นที่ประจำการอยู่เมื่อเริ่มต้นข้อมูลของผู้เล่นศัตรูจะถูกซ่อนโดยอัตโนมัติหลังจากที่ผู้เล่นนี้ถูกโจมตีโดยสมาชิกกองทัพฝ่ายเราแล้วสมาชิกกองทัพฝ่ายเราทุกคนจะเห็นข้อมูลของผู้เล่นนี้ ผู้เล่นทำการโจมตีหากจำนวนครั้งการปล้น1ครั้งหากชนะจะหัก 20% ของระยะทางสูงสุดของตำแหน่งที่ถูกโจมตี หากแพ้จำนวนระยะทางของตำแหน่งโจมตีจะไม่เปลี่ยนแปลงและเมื่อระยะทางเท่ากับ 40% ของค่าสูงสุดตำแหน่งประจำการจะตัดสินว่าผู้เล่นนี้สูญเสียพลังลบ ผู้เล่นที่สูญเสียพลังลบจะไม่สามารถถูกปล้นได้ ระยะทางที่หักออกจะถูกเพิ่มเข้าระยะทางที่ยังไม่สรุปผลโอ้โห อ่ะเอาเป็นว่ามีการปล้นละกันมาหลังจากสิ้นสุดการต่อสู้ระบบจะสรุปผลระยะทางรวมของกองทัพทุกๆวันเวลา 2 ทุ่ม ก็คือ 3 ทุ่มในบ้านเราเนี่ยแหละโดยมีกติกาดังนี้ระยะทางของวันนี้เท่ากับระยะทางรวมที่สมาชิกปล้นได้บวกระยะทางประจำการที่เหลือบวกของระยะรวมกองทัพ โอ้ อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรต่อรางวัลท้ารบเมื่อเปิดหีบสมบัติ5ใบด้านล่างบรรลุเงื่อนไขระยะทางรวมของกองทัพแล้วยังต้องบรรลุเงื่อนไขจำนวนครั้งการปล้นของกองทัพนี้ด้วยถึงจะเปิดได้เงื่อนไขจำนวนครั้งดังกล่าวได้แก่3 5 7 9 12หีบสมบัติที่ถูกรับภายในกิจกรรมหนึ่งรอบจะไม่สามารถรับได้แม้ว่าจะบรรลุเงื่อนไข ครั้งการปล้นก็ตามหลังสรุปกิจกรรม2ทุ่มทุกวันเสาร์จะเปิดการประมูล ก็ประมาณนี้ของเรานี่อยู่กิลมาบริดนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเราเข้ามาดูซิตำแหน่งของเราเรามีอยู่ตำแหน่งไหมยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะเพราะนั้นผมลองงี้เลยละกันตำแหน่งประจำการเรือรบ ผมเอานี้เลยกันยึดครองเลยนี่ครับขึ้นมาและอยู่ตรงนี้นะและเดี๋ยวจะให้หัวหน้าเขา ปรับแต่งอีกทีนะเรากดเข้าไปก่อนนะครับกดเข้าไปก่อนนะครับ นี่มีตำแหน่งอีกเพียบเลยเรากดอย่างนี้เข้าไปก่อนนะแล้วก็ ยังไงครับ เดี๋ยวรอเนี่ยครับช่วงเวลาประจำการจะเริ่มการต่อสู้ในอีก ประมาณ2ชั่วโมงนะนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับนี่เดี๋ยวมีเนี่ยเดี๋ยวมีให้กดล่าสมบัตินะเพื่อนๆ แล้วก็กดล่ากันไปไอตอนนี้ยังเป็นพันธมิตรกันอยู่นะในช่วงเวลานี้นะครับเรากับมิดการ์ดนะครับไม่สามารถโจมตีเรือรบอื่นในระบบประจำการได้ เอ๊ะหรือว่ายังไม่ได้เป็นพันธมิตรวะไม่รู้ครับเพื่อนๆนี่ลองไปด้วยกันนะลองไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีบอกอันดับอยู่นะครับนี่ โอ้อันฮอตพอตอันดับ1ว่ะเพราะว่าตามพลังรบนะแล้วก็มีออลสตาร์ด้วยและมิดการ์ดของเราคือทีมอันดับ4นะครับก็ไม่เป็นไรครับเล่นไป ยังโอเคอยู่ติด1ใน4นะโหแต่มีอีกเพียบเลย นี่ครับ ก็ มานี่ครับมาเวลิกของเราอยู่อันดับ4นะแล้วก็ ทุกคืนวันเสาร์เวลา2ทุ่มจะคิดคำนวณ การประมูล นี่แหละแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นก็คือเนี่ยระยะทางมันปลดล็อกไปเรื่อยๆก็นี่ครับมันจะได้ไอ้สมอมานะโอ้ได้สมอ มาได้สมอหมดทุกอันแหละ สมอหมดทุกอัน ตีเป็น300 3 1 3 3 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15ก็ประมาณเนี่ยครับ125เนี่ยแหละ น่าจะประมาณ125นะแล้วก็เอาสมอมา หาขาซื้อ โอเค เนี่ยครับ มีถึงจิตวิญญาณทองเลยนะสามารถซื้อได้ สัปดาห์นี้ซื้อได้1ครั้ง เนี่ยครับ เก็บไอ้ตรงสมอเนี่ยแหละเอามาแลกเป็นจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยร้านค้าซื้อขายเราสามารถขอซื้อตรงเนี้ย ครับฉันต้องการซื้อนะครับ ก็กดไปว่าเราอยากต้องการซื้ออะไรนะสมมติขอซื้อตรงเนี้ยมันใช้ไอ้ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆ มันใช้ตรงนี้ในการซื้อได้ เดี๋ยวเราขอกดขอซื้อไปโอเคเปลือกหอยเราไม่พอนะครับเปลือกหอยเราไม่พอเราก็ลองซื้อของอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ใช้70ขอซื้อไปเลยนี่ครับ นี่การขอซื้อของฉันเอ้าบันทึกการขอซื้ออ้าวไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรไม่มี ตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะมันยังทำอะไรไม่ได้นะเพื่อนๆเราก็มาอย่างงงๆนะเดี๋ยวเนี่ยเกมนี้มันมี7วันอยู่แล้วเดี๋ยวผมค่อยๆอัปเดตให้ดูต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวรอนะครับหลังจากเที่ยงนะครับหลังจากเที่ยงครึ่งนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะครับแต่ในนี้จับเวลาอีก2ชั่วโมงนะครับก็อาจจะเริ่มมาล่าสมบัติได้เพื่อนๆอย่าลืมมากดตรงนี้แล้วล่าสมบัติอย่าลืมกดล่ากันนะกดปล้นนะครับเพราะมันมีนับตามจำนวนครั้งด้วยนะ อย่าลืมนะครับ เพื่อเอาของนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนวันนี้มาแบบสั้นๆเลยจริงๆไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนกลับมาเป็นสุมาอี้งูแมวซาวแล้วนะครับ แล้วก็ดูเล่นว่า เพราะว่าผมที่แรกเราเป็นกวนอูใช่ไหมมันยังไม่เก่งเท่านะครับ ผมก็เลยเอามาเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับจากที่กวนอูตัวนี้สู้ปุกกี้ไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมเล่นกวนอูนะครับ กลับมาเล่นสุมาอี้งูแมวซาวดู เอาให้ดูกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะปิดกันด้วยนี่แหละ ของตัวทีมสุมาอี้ของเรานะครับ มาครับ ลุย เนี่ยครับมาถึงสุมาอี้ของเรานะครับ ตีเข้ามานะครับ damage ทางอ้อมอย่างแรงมากนะครับ และนี่ถ้าเข้าสวนกลับมานี่ยังมี หุ่นเชิดของเราในการนี่ครับ เขาตีกลับมาแล้วครับ หุ่นเชิดของเราก็สวนกลับได้ครับนี่ครับ นี่สวนกลับมานี่ครับ ยิ่งตีก็ยิ่งสวนนะครับ มาสวนเลยครับ ปึ้ง เอากลับเป็นวิหกแดงซูเซียงซะแล้วโอ้โหสวยแล้วแต่ไม่เป็นไรครับสมอี้ของเราตีแรงอยู่แล้วนะครับนั่นแหละครับเขาหายไปเลยนะครับของถงหยวนนะครับสมอี้ของเราตี damage ทางอ้อมแรงมากๆนะครับก็ยังชนะอยู่ดีจากที่เห็นไหมตอนที่เล่นกวนอูเนี่ยสู้ไม่ชนะนะครับสู้ไม่ชนะนะ นี่ครับ มาไล่ดูครับแต่คนนี้นี่ผมยังบอกว่าเป็นสุลต่านอยู่นะแต่ว่าจะมาลองตีให้ดูว่า ตีสู้พอได้ขนาดไหนนะแต่ถ้ากวนอูตอนที่เล่นกวนอูก็คือแพ้ยับเยินนะครับแพ้ยับเยินมาดูครับตุมาอี้งูแมวซาว มาตีมาปึ้งโอ้โห เนี่ยครับโอเคหายไปอยู่นะเนี่ยครับแต่ว่าเขาสวนกลับมาแรงเหมือนกันนะหยานเจสัมปสิงตีเอ้าตีดันตีติดมิดอีกโอ้โหมายังอยู่เนี่ยครับ กลับมาเป็นวิหกแดงเสี่ยงแล้วนะก็ไม่เป็นไรนะมาต่อครับ นั่นแหละครับ มาต่อเนี่ยครับ พอเป็นสุมาอี้แล้วมีอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับ มา แต่ว่าหุ่นเชิดของเรากลับมาเร็วนะครับเพราะว่า เขาสวนกับเรามาบ่อยนะครับเขาสวนกลับบ่อยนะครับเนี่ยครับแต่ก็ยังพอยื้อได้หลาย turn อยู่นะยื้อได้หลาย turn จริงๆโอ้โหติดหลบหลีกนี่มาโอเคมีโล่ช่วยป้องกันไว้อยู่ มา แต่อย่าลืมนะครับถงหยวนเขามีชุบด้วยนะ เขามีชุบด้วย สู้ยากครับสู้ยากเขาเป็นสุลต่านนะครับต่างกันที่ของนะครับของเรานี่คือ เขามีไอ้นี่เยอะนี่ครับอย่างเจสรรพสิ่งมาแล้วครับข้างหลังนะครับ ตีมาเลยครับเอ้าโดนสะท้อนตายแต่ว่าเขามีชุบนะครับ เนี่ยครับ ยังสู้เกือบได้อยู่นะถ้าเป็นตัวอื่นนี่เรายังสู้ไม่ได้นะครับแต่ซูมาอี้นี่เก่งมากแล้วก็เดี๋ยวเราปิดท้ายดราก้อนนี้ อีกคนหนึ่งเนี่ยครับสมอี้งูแมวเซา นี่สู้คนพลังใกล้เคียงกันมาให้ดูแล้ว เราจะปิดท้ายคลิปกันแล้วนะครับ เพราะว่าจะมาพูดถึงเรื่องเรือนี่แหละ ที่กิจกรรมมาใหม่แล้วก็ เข้ามาทำความรู้จักกันกิจกรรมใหม่มาพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเพื่อนๆอย่าลืมไปปล้นกันนะ มายานเจียสรรพสิ่งของเราตีนี่ครับตีทะลุไปเลยครับ มา สวอีงูแมวเซา นั่นแหละครับตีมีก่อก็ damage ทางอ้อมนะครับโดน damage ทางอ้อมเข้ามาเอ้ารอบที่2นะครับโดน damage ทางอ้อมเข้ามาเนี่ยครับ damage ทางอ้อมโกงมากๆนะเนี่ยครับ แล้วก็มาสุดปิดท้ายด้วยคาจิเมดะคนนี้นะครับที่ สู้แพ้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวสุมาอี้จะพอสู้ได้ไหมนะครับมาครับ ลุย ปึ้ง นั่นแหละโอ้โหแป๊บเดียวหายไปเลยครับมาชุบมาต่อนะครับ หยานเจียสรรพสิ่งนะครับต้องสวนกลับแล้วครับนั่นแหละครับ สวนไป2ที ซูมาอี้ลุยต่อนั่นแหละครับหายยกทีมเลยครับนั่นแหละครับเหลือเอลเก่าอยู่ตัวเดียวนะครับ มาเปิดมาก็ซูมาอี้นะครับตีแรงมากผมนี่อย่างชอบเลยอ้าวละครับก็ให้ดูประมาณนี้นะความโหดของซูมาอี้ที่ผมเปลี่ยนมาเมื่อกี้จากครั้งที่แล้วที่เล่นกวนอูนะครับเปลี่ยนมาเป็นซูมาอี้นี่ ดีราวกับฟ้ากับเหวเลยนะครับแต่อย่างว่านะครับกวนอูได้ง่ายกว่าตัวซูมาอี้นะครับซูมาอี้เป็นตัว limited นะครับแต่ว่า มาให้ดูประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเรื่องเรือรบอานุภาพกันต่อนะครับผมเพื่อนๆช่วงบ่ายอย่าลืมไปปล้นกันนะครับอย่าลืมเข้าไปปล้นนะครับเพื่อนๆนี่ผมย้ำไว้อย่างนี้นะวันนี้มาแบบสั้นๆนะสำหรับวันนี้แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายโยโย่